สวัสดีครับเพื่อนๆ ขณะนี้คุณกำลังฟัง The Projectile Podcast กลับอีกครั้งนะครับกับ Science Podcast ของเรา ในครั้งนี้ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่ทำให้ท่านยังอยู่ติดกับเก้าอี้นะฮะของผู้ฟังหรือว่าพื้นที่เดินฟังอยู่นะครับ หากไร้สิ่งนี้แล้วทุกคนก็คงจะลอยล่องอยู่ในนภานะครับ สิ่งนั้นเราเรียกว่าแรงโน้มถ่วงนั่นเองนะฮะ แรงโน้มถ่วงจริงๆมันก็มีอยู่ของมันมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่แค่ใครจะไปค้นพบนะฮะเหมือนกับแหล่งน้ำที่มันมีอยู่แล้ว แต่ใครจะไปเจอแหล่งน้ำนั้นแล้วนำมาใช้ประโยชน์นะครับ บุคคลที่ไปพบกับสมบัติอันล้ำค่าชิ้นนี้นะฮะที่เรียกว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยเป็นบุคคลที่ถ้าเอ่ยนามไปใครๆก็ต้องร้องอ๋อนะฮะคนที่มีตำนานเกี่ยวกับแอปเปิลตกใส่หัวนะก็คือเซอร์ไอแซคนิวตันนั่นเองนะฮะชายผู้ที่ผมเคยทำเรื่องราวไปแล้วคร่าวๆนะฮะเนื่องจากว่า story ของเขาค่อนข้างจะยาว ก็อาจจะเก็บโอกาสไว้ในภายหน้านะครับจะกลับมาทำ story ของไอแซคนิวตันอีกครั้งนะฮะชายผู้ที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์เสียนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยเข้าสังคม ถึงแม้ชื่อของเขานะฮะรากศัพท์จะมาจากภาษาฮีบรูไอแซคนะฮะเป็นชื่อของหนึ่งในบุคคลในพระคัมภีร์ไบเบิลนะฮะเป็นลูกชายของอับราฮัมไอแซคเนี่ยแปลว่าหัวเราะ แต่ว่าทั้งชีวิตของไอแซคนิวตันเองเนี่ยแทบจะไม่หัวเราะเลยนะครับเขาเป็นคนที่ฉลาดมากนะฮะแต่ว่าปัญหารุมเร้าเยอะวันนี้เราจะมาเล่ากันว่าปัญหาของเขาคืออะไรนะไอแซคนิวตันเกิดเมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่กาลิเลโอกาลิเลอีเสียชีวิตนะครับนิวตันเกิดมาในสภาวะที่บ้านเนี่ยมีปัญหานะฮะก็คือพ่อเนี่ยไอแซคผู้พ่อนะฮะเสียชีวิตแล้วก็มารดาเนี่ยก็ไปแต่งงานใหม่นะฮะหลังจากที่นิวตันเกิดได้ไม่นานก็แต่งงานใหม่กับคนร่ำรวยในละแวกนั้นเป็นพระอธิการนะฮะก็คือเป็นพระพระนั่นแหละแต่ในนิกายนิกายที่ของอังกฤษนะฮะอ่าสามารถแต่งงานได้ก็แต่งงานไปแต่ว่าเงื่อนไขสำคัญของพ่อเลี้ยงนะว่าที่พ่อเลี้ยงนิวตันเนี่ยก็คือห้ามเอาลูกติดไปด้วยนะฮะทำให้แม่ของนิวตันต้องไปสร้างชีวิตใหม่และก็ทิ้งนิวตันให้ยายเป็นคนดูแลทำให้ตัวนิวตันเองนะฮะเกลียดพ่อตาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีปัญหากับยายและก็แม่บ่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนิวตันเกิดมาในครอบครัวที่ภูมิหลังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะนิวตันก็ได้ไปเรียนนะฮะภาษามากมายซึ่งจริงๆแล้วในสมัยก่อนภาษาหลักๆที่เรียนก็คือภาษาละตินนะฮะภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยเป็นภาษาพื้นฐานแต่นิวตันไปเรียนเพิ่มนะครับเป็นภาษา กรีก แล้วก็ภาษาฮีบรูด้วยนะฮะ นิวตันเนี่ยได้นำความสนใจตัวเองเนี่ยไปต่อยอดที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะฮะในวิทยาลัยชื่อ Trinity ในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด นะโดยการส่งไปเรียนง่ายๆคือส่งไปเรียนนะฮะเขาก็ได้อ่านงานของไม่ว่าจะเป็นอริสโตเติลเพลโตอะไรอย่างเงี้ย แต่เขากลับมองว่าผลงานที่อ่านเนี่ย มันมีความรู้เพียงเล็กน้อยนะเขาก็จะเอาความรู้ต่างๆเนี่ยจดลงในสมุดอย่างละเอียดนะฮะ ซึ่งเป็นสมุดที่เขาจะจดตัวอักษรเล็กมากเพราะสมัยก่อนเนี่ยกระดาษถือเป็นของมีค่านะแล้วก็หายากงานหนึ่งที่เขาโปรดปรานคือความคิดของเดการ์ตนะฮะแล้วก็แนวคิดสมัยใหม่ อ่าเช่นบอยเป็นต้นนะฮะมีเยอะแยะมากมายในเรื่องเกี่ยวกับ คณิตศาสตร์นะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเอกภพด้วย นิวตันก็ได้คิดทฤษฎีใหม่ๆมานะฮะมากมายจนกระทั่งในช่วงหนึ่งนะฮะที่อังกฤษเด็กกลับมีปัญหาขึ้นก็คือปัญหาของโรคระบาดนะเหมือนในครั้งนี้ที่มีการปิดเมืองล็อกดาวน์ปิดมหาลัยนะฮะในสมัยนิวตันก็เช่นกัน นิวตันก็ถูกส่งกลับนะฮะไปที่บ้านเกิดก็คือที่วูทรอปนะฮะในลิงคอนเชียร์นะฮะเพราะว่าโรคระบาดเนี่ยมันมันเหมือนตอนนี้ได้เลยนะฮะเหตุการณ์เหมือนกันเลยก็ต้องกักตัวก็คือ quarantine ซึ่งผมเคยเล่าไปแล้วว่า quarantine มาจากคำว่าสี่สิบวันในภาษาอิตาลีนะฮะอ่านั่นเอง แต่ไอการที่เขากลับมาเนี่ยนะไม่ได้กลับมาเล่น TikTok นะเพราะว่าสมัยนั้นไม่มี TikTok นิวตันกลับมาที่บ้านนะฮะก็หยิบหนังสือขึ้นมาแล้วก็นั่งครุ่นคิด นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ปรัชญาธรรมชาติก็คือวิทยาศาสตร์นั่นแหละนะฮะแล้วก็อีกหลายๆสาขาก็เอาความรู้ของทุกคนมายำรวมกันแล้วก็คิดโจทย์เองแก้โจทย์เองนะฮะหนึ่งในเรื่องที่เอามาคิดเนี่ยนะฮะก็คือแนวคิดในเรื่องของจำนวนที่เรียกว่ากณิตนันท์กณิตนันท์คือจำนวนที่ เป็นอนันต์ในด้านน้อยนะฮะเป็นสุดท้ายแล้วก็มาใช้ในเรื่องแคลคูลัสด้วยเช่นกัน การยิงกระสุนนะฮะหรือว่าการตกของแอปเปิลการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์นะฮะแล้วก็อีกหลายๆอย่าง ซึ่ง หลักๆเนี่ยที่ที่เขากักตัวมาได้เนี่ยได้สองทฤษฎีหลักๆนะฮะก็คือแคลคูลัส นะฮะซึ่งวิชาแคลคูลัสเนี่ยเด็กๆม.ปลายจะได้เรียนกัน เป็นคณิตศาสตร์ที่ชั้นสูงนะฮะเป็นคณิตศาสตร์ชั้นสูงมีการคิดที่ค่อนข้างจะแปลก แหวกแนวมากขึ้นนะฮะมีการหาค่าบางตัวที่ถ้าใช้คณิตศาสตร์ปกติเนี่ยอาจจะหาได้ยากแต่เมื่อใช้แคลคูลัสเนี่ยหาได้อย่างง่ายดายนะครับการแก้สมการหรือการ ส่วนใหญ่แคลคูลัสเนี่ยมันจะไปพ่วงกับฟิสิกส์ตรงๆเลยนะฮะประยุกต์เข้าด้วยกันผสมผสานกลมเกลียวเหมือนสามีภรรยากันก็ว่าได้นะสำหรับแคลคูลัสกับฟิสิกส์นะฮะ จนกระทั่งในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก เนี่ยงานเขียนของนิวตันก็เสร็จสิ้นอีกหนึ่งงานที่ผมลืมกล่าวไปก็คืองานเรื่องแรงโน้มถ่วงนะฮะเหตุการณ์เนี่ย เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆคือตำนานนะฮะที่บอกว่าตกใส่หัวนิวตันเนี่ยเหตุการณ์จริงๆคือไปนั่งใต้ต้นแอปเปิลจริงๆแต่แอปเปิลไม่ได้ตกใส่หัวนะตกข้างๆอันนี้คือแนวคิดที่ต้องแก้เพราะว่าตำนานมันเล่ามาอย่างนี้นะฮะเหมือนตำนานของกาลิเลโอที่บอกว่าเอาขนนกไปปล่อยกับลูกเหล็กใช่ไหมฮะแต่จริงๆมันคือลูกเหล็กสองลูกเฉยๆนะฮะก็เป็นเรื่องสนุกของบรรดาคนที่อยากแต่งเติมให้วิทยาศาสตร์ดูมีเรื่องราวในการใส่เรื่องอัศจรรย์ลงไปนะครับ ซึ่งผลงานของเขาเนี่ยเริ่มแรกเองก็ไม่ได้ตีพิมพ์นะฮะทำให้มันเกิดวิวาทะใหญ่นะฮะในวิชาแคลคูลัสนี่แหละว่าสรุปใครคิดก่อนกันระหว่างนิวตันกับไลบิชนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้มีการต่อยอดนะฮะ นอกจากคณิตศาสตร์แล้วเนี่ยนะฮะเขาก็ศึกษาเกี่ยวกับแสง นะฮะโดยการเอาปริซึมเนี่ย นะฮะปริซึมก็คือแท่งแก้วสามเหลี่ยมเนี่ยมารับแสงจากแสงอาทิตย์ซึ่งเป็นแสงขาวบริสุทธิ์นะฮะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเอกพัทธ์เอกพัทธ์หรือว่า homogeneous เนี่ยก็คือเป็นแสงที่มีองค์ประกอบเป็นสิ่งเดียวล้วนๆก็คือมาจากดวงอาทิตย์ล้วนๆไม่ได้มีแสงอื่นมาเจือปน นะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเชื่อว่า สีสันเนี่ยเกิดจากการดัดแปลงของรังสี นะซึ่งนิวตันก็ศึกษาเรื่องนี้เกี่ยวกับแสงของเดการ์ตด้วยแล้วก็ทำการทดลองซ้ำนะฮะโดยที่เขาเริ่มจากการลองใช้เลนส์นะแล้วก็ใช้ปริซึมที่ผมกล่าวไปในการแยกแสงที่ผ่านออกมานะฮะทางรูเล็กๆในห้องมืดนะฮะซึ่งไอ้เจ้าแสงที่ทะลุผ่านปริซึมเนี่ยตกกระทบห่างไป ที่ผนังนะฮะประมาณเจ็ดเมตรนะครับซึ่งแสงเนี้ยเดการ์ตเนี่ยและก็อีกหลายคนเคยสันนิษฐานไว้นะฮะ แสงที่ส่องลงบนผนังเนี่ยจะต้องเป็นวงกลมนะซึ่งเป็นรูปร่างเดียวกับช่องรับแสง แต่ปรากฏว่าแสงที่ได้มากลับเป็นแสงที่มีแถบกว้างๆแล้วก็มีสีสันนะฮะเจ็ดสี ซึ่งนิวตันเนี่ยไม่ได้สร้างสิ่งนี้ว่าเป็นรุ้งซะทีเดียวนะฮะแต่ว่าต้องการจะอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ ซึ่งใน เรื่องแสงในอีกอย่างหนึ่งที่นิวตันทำก็คือทำเหมือนกาลิเลโอนะเพราะว่านิวตันเองก็ประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์นะฮะแต่ว่าเป็นชนิดหักเหหักเหแสง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีความคิดเดียวกับกาลิเลโอเลยนะฮะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยก็ไปส่องดูอาทิตย์ แต่โชคดีที่ อุปกรณ์ของนิวตันนะมันไม่ได้รวมแสงขนาดนั้นของกาลิเลโอเนี่ยมันเป็นเลนนูนนะฮะมีสมบัติในการรวมแสงแต่ของนิวตันเป็นกระจก ทำให้เขาแค่ตาจ้าแล้วก็ต้องไปนั่งในห้องมืดเป็นเวลาประมาณช่วงหนึ่งเลยเพื่อให้แสงมันน้อยจ้าน้อยลงนะฮะให้ตามันกลับมาปกติได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผิดเป็นครูนะฮะถ้าไม่ผิดเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าอย่าควรไม่ควรทำแต่ผมไม่ว่าอะไรเพราะเขาช่วงเวลาใกล้ๆกันอาจจะยังไม่ได้คือศึกษาแค่งานวิจัยไม่ได้ศึกษาการทำผิดพลาดนะครับ ในช่วงเวลาที่เกิดโรคระบาดนะฮะ นิวตันก็ยังศึกษาเกี่ยวกับกลศาสตร์ ก็คือกฎการเคลื่อนที่ด้วยนะฮะ โดยได้ศึกษาผ่านงานของกาลิเลโอ เคปเลอร์ เดการ์ต และก็อีกหลายๆคนนะฮะ ซึ่งกลศาสตร์เนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่อธิบายการเคลื่อนที่นะฮะ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือศึกษาในเรื่องของการยิงกระสุนปืนที่ผมกล่าวไปแล้ว แล้วก็เมื่อโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นงานของโรเบิร์ตฮุกนะฮะ เพราะฉะนั้นนิวตันอ่านงานเหล่านี้ก็เอาไปศึกษาครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเขียนว่าเขียนถึงโรเบิร์ตฮุกนะฮะ เป็นคำพูดที่คลาสสิกมากๆว่า หากข้าพเจ้ามองเห็นได้ไกลขึ้น นั่นเป็นเพราะข้าพเจ้ายืนอยู่บนไหล่ยักษ์ อันนี้คือความหมายว่าการที่วิทยาศาสตร์จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆได้เนี่ย เกิดจากการยืนบนไหล่ของนักวิทยาศาสตร์รุ่นก่อนหน้า เพื่อจะก็คือเอาองค์ความรู้เก่าๆมาพัฒนาต่อไปนั่นเองนะฮะ เป็น เป็นคำพูด น่าจะขู่ๆฮุกหน่อยนึงนะฮะ ซึ่ง ฮุกกับนิวตันเนี่ยจริงๆมีปัญหากันพอสมควรนะฮะ ด้วยความที่นิวตันเนี่ยมันเป็นเป็นคนที่ อำนาจสูงนะฮะ เพราะว่านิวตันเนี่ยดำรงยศนะฮะขณะนั้นเนี่ย ค่อนข้างใหญ่โตนะฮะ เพราะนั้นเลยเกิดปัญหากับโรเบิร์ตฮุก เพราะว่าตอนแรกที่นิวตันเสนอฉบับแรกของงานต่อราชสมาคม ฝ่ายราชสมาคมเนี่ยก็จะทำการตีวารสารวิทยาศาสตร์ให้แล้วนะฮะ แต่ว่ามีปัญหากับโรเบิร์ตฮุกนะครับ ค้านแย้ง <laughs> ซึ่งนิวตันเนี่ย คงหงุดหงิดน่าดูคือจะได้พิมพ์งานและอำนาจตัวเองมี แต่มีใครไม่รู้นะฮะ ซึ่งมาขัด นะโดยกระบวนการที่มาขัดเนี่ยเราเรียกกระบวนการกระบวนการพิจารณานะฮะขออภัยกระบวนการพิจารณาโดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเราเรียกว่ากระบวนการพิจารณาโดยผู้เชี่ยวชาญในสาขาเดียวกัน ซึ่งปัญหาคือว่า กระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่ราชสมาคมเนี่ยได้เลือกฮุกให้มารับหน้าที่ดังกล่าว ซึ่งการศึกษาเรื่องแสงของนิวตันเนี่ย ไม่ค่อยถูกใจฮุกสักเท่าไหร่นะฮะ ถึงขั้นที่อยากจะลาออกจากตำแหน่งเลยนะฮะงานงานเนี้ย เพราะว่านิวนิวตันโดนสิทธิ์สิทธิ์ไม่ใช่สิทธิ์สิเป็นรุ่นรุ่นน้องเป็นลูกกระจ้อยนะฮะอยู่ดีก็มาด่าว่างานตัวเองผิดนะฮะคนนิวตันเป็นคนขี้งอนนะฮะนิวตันเป็นคนที่ด่าไม่ได้ด่าปุ๊บลาออกด่าปุ๊บเก็บตัวนะฮะเป็นคนที่ยอมรับคำวิจารณ์ไม่ได้แต่ ในขณะนั้นเนี่ยราชสมาคมก็นิ่งเงียบทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะฮะ อ่าก็คือเริ่มมาคุแล้วนะฮะ พลังระเบิดความสร้างสรรค์ของนิวตันเนี่ยเกิดในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นิวตันไปสนใจเรื่องเล่นแร่แปรธาตุและก็รวมถึงเทวนิยมด้วยนะฮะ เขาก็จดบันทึกเรื่องราวต่างๆหนึ่งในการจดบันทึกเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของพระวิหารหลังที่สามในความเชื่อของยิวนะฮะตามพระธรรมเอเสเคียลที่มีการเขียนไว้ว่าพระวิหารหลังถัดไปจะมีขนาดเท่าไหร่นิวตันก็ศึกษาแล้วก็มาพลอตและนิวตันยังทำอีกเรื่องหนึ่งซึ่งภาวนาว่าอย่าเป็นจริงก็คือการทำนายวันสิ้นโลกนะฮะก็เห็นทำนายกันมาหลายต่อหลายวันแล้วนะฮะนิวตันก็ทำนายเหมือนกัน ทำนายไว้ว่าโลกจะสิ้นไป ส พันหกสิบ นะตอนนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว เพราะว่า เราเหลือเวลาอีก สามสิบเก้า ปีนะก็ภาวนาอย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยนะ ถ้านิวตันเก่งจริงนะฮะแต่ว่า ขอให้อย่าเป็นอย่างนั้นนะครับนิวตันเนี่ยมีมีทัศนะเกี่ยวกับคำสอนของศาสนาบางอันที่เห็นพ้องกับศาสนาจักรแต่บางอันก็ไม่เห็นพ้องด้วยนะครับ หนึ่งในเรื่องที่ไม่เห็นพ้องด้วย ก็คือเรื่องของตรีเอกานุภาพหรือว่า Trinity ซึ่งเป็นความเชื่อหลักใหญ่ใจความของศาสนาคริสต์ว่าพระเจ้าประกอบด้วยสามสภาวะคือพระบิดาพระบุตรและพระจิตแต่นิวตันปฏิเสธข้อนี้ไป รวมถึงก็คือเนื่องจากการปฏิเสธข้อนี้นะฮะมหาวิทยาลัยที่นิวตันศึกษาเนี่ยดันชื่อเดียวกันคือ Trinity นะฮะเออก็ค่อนข้างย้อนแย้งแล้วนิวตันน่าจะไม่ใช่ชาว ชาวแคทอลิกที่ดีเพราะความเชื่อที่ผิดอย่างนี้แล้วก็นิวตันเป็นคนที่ความคิดค่อนข้างจะบาปนะฮะเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเคยขู่จะเผาบ้านแม่ด้วยซ้ำนะแต่ว่ารู้ว่าเป็นบาปก็เลยไม่ได้ทำแต่บันทึกเอาไว้เป็นเด็กที่เก็บกดน่าสงสารมากนะฮะ เขาได้รับตำแหน่งหนึ่งที่เป็นตำแหน่งพิเศษมากเราเรียกว่าตำแหน่งศาสตราจารย์ลูเคเชียน หรือว่าภาษาไทยภาษาไทยคือศาสตราจารย์พิชาญด้านคณิตศาสตร์ เป็นตำแหน่งที่สูงมากนะฮะคนแรกเนี่ยชื่อว่าไอแซคบาโรและคนที่สองเนี่ยก็คือไอแซคนิวตันคนสำคัญสำคัญที่เคยรับตำแหน่งนี้ที่เราน่าจะรู้จักก็คือสตีเวนฮอว์กิงนั่นเองนะฮะเป็นคนล่าสุดก่อนที่จะเสียชีวิตแล้วก็มีคนใหม่มารับตำแหน่งนะเขาก็รับตำแหน่งด้านเนี้ยนะฮะอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ ปีแต่ปัญหาของการรับตำแหน่งเนี้ยคือเขาไม่เคยสัตย์สาบาน นะฮะ เลยเกี่ยวกับหลักคำสอนของศาสนาจักรทุกประการคือคือทุกทุกประการของศาสนาจักรนะอาจจะเชื่อแค่บางความเชื่อแต่ไอ้หลักใหญ่ใจความของศาสนาคริสต์เนี่ยเขาไม่เชื่อนะ ทำให้บางครั้งเนี่ยนะฮะเขาก็จะกลับมาที่ห้องห้องที่เขาเรียนนะครับไปที่ห้องเรียนแล้วก็ไม่มีใครให้นั่งสอนเลยแปลว่าสังคมอาจจะไม่ค่อยยอมรับในเรื่องนี้นะฮะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่เขาเขาได้ศึกษาก็คือไม่ใช่แค่เล่นแร่แปรธาตุนะยังมีวิชาเทววิทยาที่ แอบศึกษาลับๆนะฮะไม่ได้ศึกษาอย่างโจ่งแจ้งเพราะว่ามันเป็นเทววิทยาที่น่ากลัวมากในสมัยนั้นนะฮะในการที่มาปฏิเสธว่าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้าเพราะว่าในสมัยนั้นเขาเชื่อพระเยซูเป็นพระเจ้า ปัจจุบันนี้ก็ยังเชื่ออย่างนั้นอยู่แต่ประเด็นนี้ก็น่าถกเถียงพอสมควรนะฮะในเรื่องของศาสนาเพราะว่าทุกๆการแปลความหรือการตีความมักจะมีการเติมแต่งไปอยู่แล้วนะฮะอันนี้เนี่ยพูดเชิงประวัติศาสตร์นะฮะเราจะไม่พูดในเชิงศาสนา อาจจะเกิดปัญหาตามมาได้นะฮะ พอถึงกลางทศวรรษ หนึ่งหกแปดศูนย์นะฮะงานวิจัยด้านคณิตศาสตร์ฟิสิกส์และก็ดาราศาสตร์เนี่ยของนิวตันเริ่มเป็นที่รู้จักแล้วก็ มาถูกตีพิมพ์นะฮะแต่ว่าตีพิมพ์ไม่กี่ฉบับ ซึ่งเขามักจะอ้างข้อสังเกตว่าผลงานวิทยาศาสตร์ของของเขาเองเนี่ยนะฮะ อ่า ไม่ไม่ดีเท่าเพื่อนยุคก่อนหน้านะฮะที่เสียชีวิตไปหนึ่งในนั้นคือนักดาราศาสตร์ที่มีชื่อว่าเอ็ดมันด์ฮัลเล่นะฮะก็คือคนที่ค้นพบดาวหางฮัลเล่นั่นแหละซึ่งมาเยี่ยมนิวตันนะฮะในช่วงนั้นเนี่ยก็มีการเตรียมจะ observe ดาวหางตัวนี้แล้วนะครับที่ดาวหางดวงนี้จะมาอีกทีในปี สองพันหกสิบเอ็ด ก็ เลขใกล้ๆนะฮะดีไม่ดีนิวตันอาจจะทำนายมาจากเลขนี้ก็ได้คือแบบ ไม่อยากเจอดาวหางฮัลเล่ให้โลกจบตอนปี สองพันหกสิบ เลยได้ไหม อันนี้แซวเล่นนะฮะ ซึ่งฮัลเล่กับฮุกเนี่ยเคยอภิปรายกันเรื่องเกี่ยวกับวงโคจรนะคือสมัยนั้นเนี่ยมันมัน มันเป็นเรื่องพื้นฐานอยู่แล้วในการคุยเรื่องนี้นะ ก็เกิดความสงสัยว่าแรงโน้มถ่วงหรือว่าความโน้มถ่วงเนี่ยมีผลกระทบต่อเส้นทาง ตามกฎที่ปัจจุบันเราเรียกว่ากฎการแปรผันแปรผกผันกำลังสองนะฮะบอกแล้วจักรวาลมักจะ something กำลังสองนะฮะ ก็เป็นแนวคิดหนึ่งซึ่งปัจจุบันนี้นิวตันก็ในกฎในสูตรแรงดึงดูดระหว่างมวลนะฮะก็มีสมการนี้อยู่ก็คือระยะห่าง แปรผกผันกำลังสองนะฮะของจุดศูนย์กลางมวลของดาวทั้งสองดวงซึ่ง เพราะนั้นเนี่ยเนื่องจากเขามองว่าระยะห่างมีผลอีกสิ่งที่มีผลคือมวลนะฮะมวลใหญ่มวลเล็กมีผล ทำให้ มันเริ่มเกิดแนวความคิดในเรื่องของสมการแรงโน้มถ่วงมาบ้างแล้วนะฮะการมาเยือนของฮันเล่นะฮะทำให้นิวตันเนี่ยพักจากการค้นคว้าด้านเทววิทยาและก็เรื่องแร่แปรธาตุนะฮะและก็ลงมือทำงานผลิตหนังสือเล่มที่สำคัญที่สุดในชีวิตของนิวตัน นะฮะเป็นเล่มที่ทุกคนต้องรู้จักแน่ๆนะฮะชื่อว่า Principia แปลแปลเป็นภาษาไทยว่าหลักการนะ Principia นี่เป็นภาษาละตินนะสมัยนั้นภาษาละตินเป็นภาษากลางในการเขียนงานเหมือนภาษาอังกฤษในปัจจุบันนี้ ซึ่งซึ่งชื่อเต็มนะฮะในภาษาละตินนิวตันได้เขียนเอาไว้นะฮะว่า Philosophia Naturis Principia Mathematica นะฮะหรือว่าหลักการทางคณิตศาสตร์ของปรัชญาธรรมชาติซึ่งคำว่าปรัชญาธรรมชาตินะฮะก็คือ Philosophia Naturalis เนี่ยก็คือ อ่าวิทยาศาสตร์นั่นเองนะชื่อเก่าชื่อเก่าของวิทยาศาสตร์หนังสือเล่มนี้รวบรวมองค์ความรู้ไว้มากมายนะฮะไปหาโหลดใน เน็ตได้นะฮะมีเยอะแยะให้นั่งนั่งนั่งลองนั่งดูได้นะฮะหนังสือเล่มนี้มีทั้งเรื่องกลศาสตร์แล้วก็มีความเผ็ดของนิวตันเรื่องหนึ่งคือการไม่ให้เครดิตกับ ฮุกนะฮะเพราะว่าฮุกมาด่างานตัวเอง ก็เลย เอาชื่อฮุกออกไปจาก ที่ตัวเองเขียนเครดิตไว้ให้นะปกติมันจะมีการให้เครดิตว่าอ๋อคนนี้เสนอความคิดอะไรอย่างนี้นะฮะ ในหลายแง่มุมในการมองเกี่ยวกับโลกแล้วก็ท้องฟ้าของนิวตันนะฮะซึ่งนิวตันได้นำความรู้เหล่านี้นะฮะมาสร้างกฎสามข้อซึ่งเขียนไว้ใน Principia นะฮะกฎการขึ้นกฎการเคลื่อนที่สามข้อที่ต้องเรียนกันกฎข้อแรกคือวัตถุจะรักษาสภาพการเคลื่อนที่ก็คือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวหรือรักษาสภาวะหยุดนิ่งตราบที่ไม่มีอย่างอื่น นะก็คือแรงมากระทำกับวัตถุก้อนนั้นนะฮะ สอง กฎข้อสองเนี่ยบอกว่าวัตถุนะฮะจะเคลื่อนที่ได้เนี่ยนะ เปลี่ยนสภาพ เมื่อมี อะไรมาเปลี่ยน ความเร็วของมันหรือว่าเปลี่ยนสภาวะของมันนะซึ่งเราเรียกสิ่งนี้ว่าแรง เจ้าแรงเนี่ยนะจะแปรผันตรงตามความเร่ง นั่นเองนะฮะเลยเกิดมาเป็นสมการของ นิวตันฮะ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เป็นกฎข้อที่สองนะซึ่งมวลเนี่ยตามนิยามและมวลไม่ใช่เนื้อสารแต่มวลคือสภาพต้านการเคลื่อนที่หรือที่เรียกว่าความเฉื่อย ภาษาอังกฤษเรียกว่า inertia นะฮะ กฎข้อสามนี่ง่ายมากนะฮะกฎแห่งกรรม ชื่อจริงของมันคือกฎแห่งกรรมนะฮะ ไม่ใช่กฎข้อสามคือแรงปฏิกิริยาจะเท่ากับแรงกริยาเสมอก็คือทุกๆการกระทำบางอย่างจะต้องมีแรงบางอย่างต้านในทุกตรงกันข้ามแต่ขนาดเท่ากันนะครับซึ่งหักล้างกันไม่ได้เพราะการกระทำแรงนั้นกระทำกับวัตถุคนละก้อนเช่น ผมนำมือของผมนะฮะ ตบโต๊ะนะฮะ โต๊ะก็จะตบมือผมกลับด้วยแรงขนาดเท่ากันแต่หักล้างกันไม่ได้เพราะว่า แรงก้อนแรกเนี่ยมันทำที่โต๊ะแรงก้อนหลังทำที่มือผมนะวัตถุคนละก้อนหักล้างกันไม่ได้อันนี้คือกฎทั้งสามข้อซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกฎสามข้อ ในทางประวัติศาสตร์บอกว่ามีสามนะฮะแต่ว่าในความเป็นจริงกฎข้อสามเนี่ยเป็นอิทธิพลจากกฎข้อหนึ่ง ถ้าเป็นกฎได้มันต้องเอกเทศนะฮะไม่ยุ่งเกี่ยวกับกฎอีกข้อหนึ่งแต่เนื่องจากปัญหาคือว่าไอ้กฎข้อสุดท้ายเนี่ยมันมีผลเกี่ยวเนื่องจากข้อหนึ่งไอ้ข้อขออภัยครับข้อสอง เพราะฉะนั้นในทางฟิสิกส์เนี่ยกฎข้อสามไม่มีจริงนะแต่ว่าเราต้องอ้างตามประวัติศาสตร์ว่ามันมีกฎข้อสามก็อ้างตามนั้นนะฮะซึ่งกฎทั้งสามข้อเนี่ยเป็นชิ้นส่วนสำคัญเลยนะฮะในการประกอบรูปร่างจนเกิดมาเป็นเอาง่ายๆเนี่ยนะฮะเกิดมาเป็นวิชา ฟิสิกส์เลยก็ว่าได้ นะครับแนวคิดสำคัญเลยคือการยิงธนู นะว่ายิงธนูออกไปแล้วทำไมธนูไปด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออเราเราดึงย้อนหลังแต่ทำไมธนูไปด้านหน้าก็เพราะว่าเวลาเรา อ่าดึงคันศรธนูเนี่ยเราออกแรง เราออกแรงถูกไหมฮะ เพราะนั้นตอนที่เราปล่อยเนี่ยมันจะมีแรงอีกแรงนึงเนี่ยตะ สวนทางกันไปผลักให้ลูกธนูเนี่ยพุ่งออกไปนะฮะ ในหนังสือเรื่อง Principia นะฮะได้รับการยกย่องหลายด้านนะฮะด้านทรงพลังและเปี่ยมล้นด้วยอัจฉริยภาพนะฮะ แต่ว่าชายผู้รักสันโดษคนนี้สุดท้ายแล้วไปรับตำแหน่งเป็นหัวหน้าโรงกษาปณ์นะฮะ อ่าซึ่งเกี่ยวกับการผลิตเงินซึ่งงานนี้เขาก็ชอบนะฮะมีความสุขดีในการแกะรอยผู้ปลอมแปลงแล้วก็ตรวจสอบเงินของชาตินะฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ย้ายไปอยู่ลอนดอนอ่าที่กรุงลอนดอนนะฮะแล้วก็ลาออกจากทุกอย่างในช่วงสามสิบปีสุดท้ายของชีวิตนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตเป็นประธานราชสมาคมอ่าตำแหน่งใหญ่ขึ้นนะฮะ ซึ่งด้วยตำแหน่งใหญ่ๆของนิวตันนี่แหละ มันเลยเกิดหนึ่งในสิ่งที่น่ากลัวถัดมานะฮะ ก็คือด้วยความที่เขาเนี่ยเกลียดการที่ฮุกนะฮะมาวิพากษ์วิจารณ์งานของเขาบ่อยๆโดยเฉพาะหนังสือเล่มที่สองของเขานะฮะที่มีชื่อว่า Optic นะฮะ เล่ม Optic เนี่ย ถูกฮุกแย้งเพราะฮุกก็เก่งเรื่องนี้นะฮะทำให้เขาเนี่ยลบชื่อฮุกไปแล้วไม่พอนะฮะที่ผมกล่าวไปด้านต้นลบไปแล้วไม่พอเขายังทำลายความเป็นฮุกออกจากประวัติศาสตร์โลกนะฮะ สิ่งหนึ่งที่เกิดปัญหาเพราะว่าเรื่องของความเป็นแสงว่าแสงเป็นอนุภาคหรือคลื่น นะในสมัยก่อนเนี่ยบอกว่าแสงเป็นคลื่น แต่นิวตันบอกว่าไม่ใช่แสงเป็นอนุภาคนะฮะเพราะว่ามันมีสมบัติของอนุภาคก็คือการสะท้อน คลื่นสะท้อนไม่ได้นะฮะ สะท้อนแบบเหมือนแสงยิงลำแสงไปแล้วสะท้อนอย่างเงี้ยไม่ได้นะมันก็เกิดปัญหากันระหว่างคลื่นเป็นแสงหรืออนุภาคนะฮะทั้งคริสเตียนจริงๆอาจจะอ่านว่าคริสเตียนนะฮะฮอยเกนที่คิดว่าแสงเป็นคลื่น นิวตันบอกเป็นอนุภาคสุดท้ายทฤษฎีควอนตัมบอกเป็นทั้งคู่ นะฮะก็หักดิบไปเลยแต่ด้วยความที่ถูกวิจารณ์นี่แหละเขาก็เลยลบชื่อฮุกออกจากประวัติศาสตร์สั่งให้ทำลายทุกอย่างที่เป็นฮุกนะฮะ แต่ก็ยังดีเหลือรอดมาได้นะหลักๆสองอย่างที่เหลือรอดมาถึงทุกวันนี้คือ กฎของฮุกที่เป็นเรื่องแรงสปริงนะฮะ กับเรื่องที่สองคือกล้องจุลทรรศน์ นะที่ฮุกเอา เซลล์นะที่นิยามคำว่าเซลล์อะเอาไม้คอกนะฮะที่เปิดฝาเบียร์มาหั่น แล้วก็มาส่องดูพบว่ามีห้องข้างในเรียกว่าเซลล์เซลล์แปลว่าห้องนะฮะ ซึ่งสิ่งที่เขาเห็นก็ไม่ใช่เซลล์สิ่งที่เขาเห็นก็คือเป็นผนังเซลล์นะเพราะว่าเซลล์มันตายไปนานแล้วนะครับ นิวตันเป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรกที่ได้รับตำแหน่งเป็นอัศวินแล้วก็เป็นเซอร์นะฮะเราเลยเรียกเขาว่าเซอร์ไอแซคนิวตัน เพราะนั้นเป็นคนที่มีอำนาจมากๆแต่ก็บอกเลยนะฮะเป็นคนไม่มีความสุขเพราะว่า อัธยาศัยก็ไม่ดีอารมณ์ฉุนเฉียวขี้งอนนะฮะหลายๆอย่างแต่ว่าไอ้ด้วยความอย่างเงี้ยมันทำให้เขามีมี แรงนะฮะมีเวลามานั่ง คิดค้นทฤษฎีต่างๆให้เราได้นั่งเรียนกันถึงแม้หลายๆครั้งเนี่ยจะงอนแล้วก็เก็บตัวไปเขาเชื่อว่าถ้านิวตันไม่เก็บตัวแล้วก็มาทำงานอย่างเต็มที่เนี่ยอาจจะเกิดงานวิจัยทางฟิสิกส์มากกว่านี้นะฮะซึ่งเด็กๆก็จะบอกว่าพอแล้วนะฮะแค่นี้เยอะไปแล้วเรียนไม่ไหวแล้วแต่ถ้าวงการฟิสิกส์เราเชื่ออย่างเดียวว่าเราต้องการจอกศักดิ์สิทธิ์แห่งวงการฟิสิกส์นะก็คือการในปัจจุบันนี้นะฮะจอกศักดิ์สิทธิ์ของวงการฟิสิกส์คือการรวมทฤษฎีสามอันเข้าด้วยกันในโลกที่เป็นโลกโลกเรานี่แหละนะ classical โลกจิ๋วของควอนตัมแล้วก็โลกมหึมาของ relativity และ cosmology เนี่ยอธิบายในสมการเดียวให้ได้อ่าอันนี้คือเรื่องที่ยากมากๆนะฮะที่เราควรทำจริงๆแล้วมันมันมีเรื่อง thermodynamic ด้วยนะฮะมัน ฟิสิกส์มันมันแปลกประหลาดนะฮะมันแปลกประหลาดจริงๆนะครับ สุดท้ายแล้วนะฮะนิวตันก็ เสียชีวิตไปนะฮะแล้วก็มีการจัดหลุมศพการงานฝังศพยิ่งใหญ่แล้วก็มีการฝังศพเป็นเป็นเกียรติเลยนะฮะเพราะตำแหน่งแกใหญ่มากๆและแกมีคุณูปการมากๆนะฮะ บางคนเนี่ยถึงกับ ให้สมัญญานามเขาเลยนะฮะว่าเป็นพ่อมดคนสุดท้ายเพราะว่ายุคของนิวตันเนี่ยเป็นยุคคาบเกี่ยวระหว่างยุคเก่าที่มีความเชื่อของโบราณและก็ยุคใหม่ของวิทยาศาสตร์ เพราะนั้นนิวตันก็เลยชื่อว่าพ่อมดคนสุดท้ายและนักวิทยาศาสตร์คนแรกนะฮะ ถือเป็นบุคคลที่สำคัญมากๆนะส่วนตัวผมเนี่ย ยกย่องนิวตันมากๆนะฮะเพราะว่ามีบุคลิกบางอย่างคล้ายๆกันไม่ได้ทั้งหมดนะฮะไม่ใช่ฉุนเฉียวแล้วก็ขี้งอนแต่เรื่องการ คิดค้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลงตัวเองหน่อยนึงนะครับสุดท้ายก่อนจากไปนะฮะก็ มีเกร็ดเรื่องนิวตันอีกเรื่องนึงมาฝากนะฮะเป็นเกร็ดที่ ใครไม่อยากรู้ก็ข้ามไปเลยนะครับเพราะเป็นเรื่องราวที่ว่านิวตันเนี่ยเป็นบุคคลที่ไม่มีความปรารถนา เรื่องเพศเลยนะทั้งชีวิตครองพรหมจรรย์แต่มีข่าวซุบซิบว่าเขาแอบมีความสัมพันธ์บางอย่างกับ ผู้ชาย อาจจะไม่ด้านเพศแต่เป็นความสัมพันธ์เชิงแบบ รักใคร่นะฮะไม่ได้ด้านทางเพศกับเพื่อนสนิทนะสุดท้ายแล้วเพื่อนสนิท ย้ายย้ายไปฝรั่งเศสนะถ้าจำไม่ผิด ก็มีการคร่ำครวญ <laughs> เล็กน้อยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องแซ่บๆของนิวตันนะฮะ คนเราก็จะมักจะมีเรื่องให้เมาท์มอยเสมอ อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้นะฮะอาจจะมีการแต่งเพื่อ discredit ในในประวัติศาสตร์มีเรื่องแบบนี้บ่อยครั้งในการแต่งเรื่องบางเรื่องเพื่อมา discredit คนคนหนึ่งหรือการแต่งเพื่อเยินยอนะฮะผู้ชนะเป็นผู้เขียนประวัติศาสตร์บางทีอาจจะไม่ใช่ซ้ำเป็นข่าวซุบซิบของชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยอาจจะหมั่นไส้ที่นิวตันไป ตรวจสอบเงินที่เขาใช้กันนะครับในครั้งนี้ก็จบในเรื่องของนิวตันไว้เพียงเท่านี้นะฮะถ้ามีโอกาสจะทำเรื่องโดยละเอียดตั้งแต่เขาเกิดทำงานงานทุกงานอย่างละเอียดนะฮะกระทั่งเสียชีวิตเลยนะครับแบบละเอียดอีกครั้งก็ขอให้จบ Science Podcast ไปก่อนนะตอนนี้เราเดินมาได้เกือบถึงครึ่งทางแล้วนะฮะอ่า อ่าไม่ spoil นะครับว่ามีกี่ episode แต่ว่าเกือบถึงครึ่งทางแล้วก็ติดตามกันต่อๆไปยาวๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ ยาวไปแล้วนะฮะก็ขอจากลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ